สวัสดีค่ะ แม่เดือนชีวิตและธรรมชาตินะคะ วันนี้แม่เดือนจะมาสับมะละกอค่ะ มะละกอสับ นี่เราปอกไว้แล้ว เราก็เอามาสับสับไม่ได้ขายส้มตำนะคะ แต่ สับไว้ให้แกงให้ลูกเขาแกงค่ะ มะละกอ เนี่ยอันนี้สับไว้แล้วเนี่ย ตอนเย็นค่ะทำกับข้าวแกงแกงเผ็ดแกงใส่ไก่นะคะ มะละกอแกงเผ็ดมะละกอ แล้วก็ ว่าจะทำไข่ลูกเขย เย็นนี้ มาทานข้าวกันนะคะ แม่ก็จะสับมะละกอทำนู่นทำนี่ เช้ามายังไม่ได้หยุดเลยเด็ดใบกะเพรา ไปไปตัดกะเพรามาเด็ดมาล้างทำไว้ปอกหอมเดี๋ยวจะซอยหอม กินข้าว มะละกอนี่กรอบมากเลยค่ะ ลูกเล็กๆแต่เนื้อเยอะมาก สับเสียงสับนะคะจบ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 เลย เนี่ย แน่นมากเนื้อแน่นมากเลย วันนี้เราจะกินมะละกอแกงเผ็ด เห็นลูกมันน่ากินมาก อันนี้เป็นมะละกอตัวผู้ไม่ใช่มะละกอตัวผู้กับมันเป็นมะละกอเรียกมะละกอ อะไรนะเดี๋ยว ที่มันเป็นมะละกอตัวผู้นะคะ มันออกดอก เราก็ไม่เคยเห็นมะละกอตัวผู้ที่มันที่มันออกดอกแล้วมันจะมีลูกแต่อันเนี้ย มันมีดอก แล้วมันก็เป็นตัวผู้ส่วนมากนะถ้ามันมีดอกนะ แม่จะฟันทิ้ง แต่ต้นนี้เป็นต้นของ ข้างบ้านเขาที่เขาปลูกไว้แต่อยู่ในรั้วเดียวกันเขาปลูกไว้ ญาติๆกันนะคะ ทีนี้พอมันออกดอกเราก็เอ๊ะต้นมันโตแล้วเขาทำไมไม่ตัดทิ้ง จู่ๆมันก็ออกลูกมาเรื่อยๆแต่ก็ได้กินลูกไปหลายลูกแล้วเนี่ย เนื้อมันกรอบมาก กินอร่อย ของตัวเองนี่ฟันทิ้งหมดเหลือแต่ มะละกอที่มันมีลูกไว้ เนี่ยค่ะ เนื้อเยอะมากเลย ลูกเล็กๆนะ ลูกไม่โต แต่หนัก หนักแน่น ทีแรกเห็นลูกเล็กๆ คิดว่ามันได้ไม่เท่าไหร่ แต่พอมาเฉาะแล้ว โอ้โห เนื้อเต็มเลยเนี่ย ถ้าแกงไม่หมดก็จะเอาไว้ตำส้มหรือผัดไข่ก็ได้ แล้วก็นี่เราได้หลายอย่าง แกงส้ม ตำส้ม ผัดใส่ไข่ แกงเผ็ด แกงป่าๆนะคะ อร่อย บางคนก็เอาไปต้มกินกับน้ำพริก ได้หลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ผักอะไรก็เอาไปทำยา ไปต้มเขาเอาใบมะละกอนี่ไปต้ม แก้เป็นยาแก้มะเร็งก็ได้นะคะ คนที่เขาเป็นมะเร็งกันระยะสองระยะสามเนี่ย เขาก็จะเอาอันเนี้ยไปต้ม เอาใบมันไปต้ม เขาเรียกว่าต้มจากน้ำหม้อหนึ่งเหลือถ้วยหนึ่งนะคะ ต้มกินน้ำมัน เป็นยาแก้มะเร็ง ที่เขาบอกมานะคะ เราก็บ้านเราไม่มีใครเป็นอะไร เราก็ไม่ทำ แต่เราก็ได้แต่บอกเขาไป เกร็ดเล็กๆน้อยๆก็เอามาฝากกัน เอามาบอกกัน เพื่อเป็นกุศล ใครที่เป็นถ้าได้เข้ามาดูมาชม ก็ลองทำดูก็ได้ค่ะ เผื่อจะหาย วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ ก็มาบอกแฟนคลับให้รู้ไว้ว่าเมื่อวานนี้แม่หายหน้าหายตาไปวันหนึ่งไปหาหมอก็ไม่เลยไม่ได้ลงคลิป ยังอยู่ค่ะอยู่ดี ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ แค่ไปไปรับยาเฉยๆ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ